คุณยาย ตอนนี้เราก็ร่วมกับขบวน พี่ๆนะคะแล้วก็ลุงนะคะ ว้าน่ะคนหน่อยอ่ะ <laughs> สำหรับมุกตาที่มวนตลอดนะคะ อ่า ซื้อเป็นสถานที่ใหม่แล้วนะคะหมู่บ้านแห่งใหม่นะคะ ไม่ได้ ตอนนี้ก็มาถึงหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะคะ อุ้ยเราไปดูบอลสวยกันเลยค่ะ ไปค่ะไปดูบอลสวยอุ้ยชอบมากเลยบ้านนี้บอลสวย
บ้านสวย
อุ้ย
บ้านสวยไหม
สวยสวย สวยไหมคะลูก อันนี้ก็เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะคะ เอฟ ซี นะคะก็ โอ้ยคิดถึงต้นไม้ที่บ้านมากเลยค่ะตอนนี้นะคะ ฮะ สวยลูกสวยสวย
ใช่มันสวยมาก
อืม มานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็ว ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะมาด้วยกันค่ะ หนูหนูอย่าดื้อ
ตายขอล้อแล้วรถไฟ
สวยนะ
ไฟ
ไฟแม่แม่
อันนี้ อันนี้คือไฟนะคะเนี่ย
ไฟโหย
ไฟ
ได้กันนาทีหนึ่งเลย โอ้ยบ่ได้นาทีพี่น้อง
ไปไทยไปไทยบอลงามเหมือน ไปไทยบอลงามเหมือน
บ่ได้บอลงาม
ข้างหน้าเนี่ยบอลงามบอลสวยมากเลย
อ๋อบอล
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ่ายผู้ใหญ่เด้อ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ผู้ใหญ่ขออนุญาตถ่ายครับ
ค่ะ
โอ้มาแต่หน้า
มาแต่หน้า
มีไฟ
อุ้ยไฟไหม
ไฟนี่ผมบอกตรงเลยนะถ้าเร็วกว่านี้อีกหน่อยนึงผมว่าเรามีการ
โอ้
แค่ไหนเป็นไร
อ่ะไอ้เพื่อสิมาผมผมเนี่ยเอาเสียดูกัน
ผู้ใหญ่หมดไฟแล้ว
ผู้ใหญ่หมด
หมดไฟแล้ว
ผู้ใหญ่
กับไฟพ่อเนาะ
ผู้ใหญ่เริ่มจะหมดไฟแล้ว ยูทูบเบอร์ดูไว้เด้อ ผู้ใหญ่เริ่มจะหมดไฟแล้ว เดี๋ยวเราต้องหาไฟใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ สู่การสู่งานนะผู้ใหญ่เนาะ
ไปไถนาเลย
ผู้ใหญ่ไถนา
เดินตามมาครับหรือว่านั่งครับ ครับโอ้แรงครับห้าสิบแรง
สามสิบหก
สามสิบหกโอ้ยจังหน่อยสามสิบหก
ตอนนั้นจมมาสั่นสองรอบแล้ว
อุ้ย ปั่นโรตารี่ป่ะครับ
ครับ
จอบหมุนป่ะแค่รอบเดียวครับมันจมนะครับ
วันนี้ ไปรอบสุดท้ายปัดจมเลยก็
ให้ได้ครับ
ให้ใต้แล้ว
ให้ไงให้หน่อย
ครับดำเขาขอ
ให้หน่อยครับ
มันเคยจมนะ
ดำหน้ามาเรื่อยพ่อเด้อ ครับ
โอ้โม
ครับผม นี้เราก็มาส่งมอบนะครับผ้าห่มอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับคือหมู่ที่หกนะครับบ้านจำปาดงเหนือนะครับโดยให้ผู้นำชุมชนแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินะครับได้ปรึกษาหารือแล้วก็ ให้กับชาวบ้านที่ มีความเหมาะสมที่จะได้รับผ้าห่มห้าสิบผืนนะครับ หมู่บ้านละห้าสิบผืนนะครับ นะครับเมื่อกี้ก็ไปลงที่หมู่ห้าไปแล้วครับครับ ก็ให้ผู้ผู้นำเนาะเป็นผู้พิจารณานะครับทางเราก็มีหน้าที่ส่งมอบนะครับก็เป็นผ้าห่มจาก เอฟ ซี ที่ เขาได้ ช่วย นะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการ เคลื่อนย้ายองค์ปู่มาที่นี่นะครับ ก็ถ้าชาวบ้านอยากจะไปกราบสักการะก็สามารถไปได้นะครับ
ก็ ขอขอบคุณนะครับลุงพลแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับที่ มอบผ้าห่มนะครับให้ผู้ที่ได้โอกาสที่เหมาะสมที่จะได้รับผ้าห่มนี้ เดี๋ยวผมกับคณะกรรมการหมู่บ้านจะพิจารณามอบให้ให้เหมาะสมทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ ผ้าห่มอาจจะมี ไอฝนหน่อยเด้อเพราะว่าเราคุมองค์ปู่ไว้ ทีนี้ฝนมันตกเพราะว่าตัวไอ้ที่มันที่มันแตก มันเข่านะครับฝนมันเข่า
ตอนนี้เอา เอาปูไว้แล้ว
แม่นครับที่ลานแล้วเรียบร้อยแล้วฝนมาหอดมันขึ้นในสี่ทุ่มกว่าครับมื่อนี้ก็ขึ้นเขียนแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ยังเหลือส่วนที่ที่เราตัด ที่จะต้อง ประกอบครับผม ต้องเชื่อมใหม่ทำใหม่หมดครับ
เออเดี๋ยวก็ดีเอง ก็ดี
ก็เร่งหน่อยเด้อผู้ใหญ่เด้อกลัวมันจะ <laughs> นี่ก่อน เขาจะได้เอาไปซักไปตากปรับผ้านุ่มแล้วก็จะได้ใช้การใช้งานได้โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่านะครับผมก็อีก หมู่ที่หกเนาะนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผมทุกท่านนะครับผมที่เมตตาชมคลิปให้น้องมุกตาพาเพลินนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากชมโฆษณาด้วยนะครับสวัสดีครับ